สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีกระตังพี่น้อง ผมมาพอกันช่วงเที่ยงๆพี่น้อง ตอบคอมเมนต์ FC มาถามพี่น้อง ซุ้มน้องมีกระตังนี่ การพัฒนา สไตล์แบบไหนพี่น้อง สไตล์แบบที่ว่า เป็นม้าล่อได้อพี่น้องเด้อ เป็นสไตล์ม้าล่อพี่น้อง ซุ้มน้องมีกระตังนี่ พัฒนาแบบสายพม่าม้าล่อ ว่าวิ่งวิ่งเลี่ยมๆพี่น้อง ส่วนมากสิเน้นไปทาง พม่าม้าล่อวิ่ง มีลิ่มมีวิ่งมีเหลี่ยม พี่น้อง เป็นบงง มีวิ่งมีเหลี่ยมพี่น้อง ของน้องมีกระตัง อันนี้เน้นเป็นพัฒนาพม่าม้าล่อพี่น้อง ม้าล่อ ชนมาก็ได้พี่น้อง มาก็มาก็ได้เป็น มาก็มาสิเป็นหน้าข้างพี่น้อง เป็นจิ้มจิ้มหน้าข้าง นี่กับเชิงสิออกวิ่งวิ่ง มีเหลี่ยมพี่น้องมีเหลี่ยมมีหล่อ ตรงนี้ทำเนื้อทำตัวไว้พี่น้อง ตอนนี้อายุประมาณ17 เดือน17 เดือนพี่น้อง ตาขาวตัวนี้17 48 เดือนพี่น้องไก่บ้านเฮาก็คือว่าอีสานเฮาก็ว่าไก่ นี่นะพี่น้อง ไก่สลึงมันเป็นหยังเป็นออกเป็นไก่แต้มพี่น้องกำลังทำเนื้อทำตัวไว้ บ่ได้เต็มที่ได้พี่น้องทำเนื้อทำตัวไว้พอได้จับมาได้ประมาณ 60%พี่น้อง ไก่เป็นไก่แบบ เป็นไก่เลี้ยงง่ายพี่น้องไก่เลี้ยงง่าย ผิวดี เลี้ยงผิวแดงดี อยู่ที่ตามสายเลือดพี่น้อง ตามสายเลือดเพิ่นสายเลือดเพิ่นเลี้ยงละผิวแดงสินะพี่น้อง ทำเนื้อทำตัวได้ก็แดงพี่น้อง ทำเนื้อทำตัวเป็นพม่าม้าหล่อเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮ็ดไม่เป็น ตื่นกันนะ แตกตื่นกันนะ พม่าม้าล่อของเรา ไปแล้วก็มันก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนพี่น้อง ไก่ตัวเมียนี่ไก่สาว สุดออกพรรษาที่สิเปิดแบ่ง FC เฮาเด้อพี่น้องเด้อ FC เฮาบ่ได้ชื่นชอบพี่น้องไก่แม่สาวนี่ตัวนี้ แม่นี่ให้ ลูกตัวเมียสี่ตัวตัวผู้ตัวหนึ่งพี่น้องลูกตัวผู้ตัวหนึ่งไปทางไหนล่ะพี่น้อง อยู่บุญพี่น้องตัวผู้ สี่ตัวตัวนี้สิเปิดแบ่ง FC เฮาพี่น้อง เป็น ตัวเมียผู้ใดที่ชื่นชอบ ใครที่ชื่นชอบ ไก่แม่สาว พี่น้องเด้อ บ่ได้ชื่นชอบ ชื่นชอบ ตัวเมีย ตอนนี้ประมาณ 3 เดือนพี่น้อง 3-4 เดือนพี่น้อง ไก่แม่ซุ่มนี่ 3-4 เดือน 4 เดือนนี่แหละพี่น้อง นี่ ไก่แม่สาว ไก่แม่สาวพี่น้อง เปิดแบ่ง FC เฮาพี่น้อง ให้ FC เฮาเลือกก่อนละพี่น้อง ตัวเหลือก็สิเอาไว้ ให้สิทธิ์ FC เฮาก่อน ไปมาก่อนก็เลือกก่อนพี่น้อง แม่เป็นสีเทาพี่น้อง แม่เป็นสีเทาๆ พ่อเป็นแดงๆ ออกสีแดงๆ กุ๊ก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  อย่าห่าวๆ นะจะน้อยพี่น้อง คึก กุ๊ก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  ไปทางนี้ ทางนี้บ้างพี่ ปล่อยธรรมชาติพี่น้อง ปล่อยเพิ่นหากินหญ้ากินหยังตามนั้น มี FC เพิ่นถามมาว่า อันนี้ เมื่อกระตังนี่ น้องมีกระตังนี่เป็นสุ่ม เป็นฟาร์มบ่พี่น้อง บ่แม่นเป็นฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ ได้ตอบ FC เพิ่นเนาะ คำถามตัวนี้ตอบเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นฟาร์ม บ่แม่นหยังพี่น้อง เลี้ยงแบบธรรมดา เลี้ยงแบบกึ่งแบบแบ่งปันพี่น้อง เลี้ยงแบบแบ่งปัน ตัวใดบ่ได้ไปไสก็เลี้ยง เลี้ยงออกคือกันพี่น้อง มีการเลี้ยงออกเลี้ยงหยังคือกัน ตัวใดที่เหลือเลือก FC เฮา ตัวใดมีตำหนิ บ่ได้ออกไปเฮาก็เลี้ยงคือกันพี่น้อง เลี้ยงออก เลี้ยงแบ่งปัน ไปพัฒนา ไปสู่สนาม ไปทำการแสดงจริงพี่น้อง เลี้ยงทำการแสดงจริง เฮาเลี้ยงแบบไปสนามจริงพี่น้อง แบบบ่ได้ แบบว่าไปวัดกันที่สนามเลยพี่น้อง สาขาวกำลังคึกพี่น้อง ใส่เลยล่ะ ปล่อยหากินตามหญ้าตามนี่แหละพี่น้องเอ้ย มา กำลังหา กำลังคึกพี่น้อง กำลังหาว กำลังคึก ช่วงนี้แดดกำลังมี กำลังปล่อยออก เดินเล่นแดดเลยพี่น้อง กำลังถืกแดดถึงยังพี่น้อง กำลังคึกกำลังหาวพี่น้อง ช่วงนี้ไก่หนุ่มก็ยังอยู่ข้างในเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้เบิ่ง แต่ว่าสิเปิดแบ่งให้ FC เฮากับพุ่นละ ออกพรรษาพี่น้อง เปิดแบ่ง ช่วงนี้ฝนมันตกดูก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง นี่ก็ครึ้มไว้พี่น้อง ฝนตกดูแน่ซั่น บ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง แต่ก็พอได้แดดได้หยังแหน่ พอจะมันนะพี่น้อง นี่แม่ละพี่น้อง เจ้าตาขาว มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ดูดีได้จะหน่อย ขอไปตะข้างในพี่น้อง กุ๊ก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 มันอยู่ข้างในเด้ มันเคยอยู่แต่ข้างในพี่น้อง มาแล้วพี่น้องนี่ จะได้ก็ไปเพียงคนนี้แล้วก็ได้พี่น้อง